ค่ะลูกค้าถามคำถามมาว่าภูมิตกคืออะไรคะลักษณะของภูมิตกนะคะเป็นลักษณะของระบบร่างกายนะคะที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่ำเช่นความเสื่อมหรือคนที่ป่วยเรื้อรังนะคะอาจจะใช้สารเคมีมาเยอะยาเคมีมาเยอะบางคนอาจจะใช้แบบยาสเตียรอยด์เยอะอย่างเงี้ยค่ะกดภูมิทำให้ภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยต่ำนะคะร่างกายไม่สามารถสร้างสารสเตียรอยด์หรือว่าสร้างภูมิด้วยตัวเองแบบธรรมชาติได้เงี้ยเขาเรียกว่าภูมิตกหรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำนะคะต้องใช้ยาในการช่วยนะคะเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นคำว่าภูมิตกก็คือภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะคะภูมิคุ้มกันต่ำนั่นเองร่างกายอ่อนแอติดเชื้อได้ง่ายป่วยได้ง่ายนะคะเราจะสังเกตง่ายๆนะคะคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำนะคะหรือว่าภูมิตกเนี่ยเวลาเจออากาศค่ะไม่ว่าจะร้อนเกินไปหรือว่าจะเย็นเกินไปนะคะจะป่วยง่ายอย่างเช่นเป็นหวัดง่ายเป็นไข้ง่ายนะคะเวลากินอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะกินน้ำแข็งนะคะที่มีเชื้อโรคกินชานมที่หวานๆเนี่ยค่ะจะมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะร้อนในนะคะทอนซิลอักเสบติดเชื้อได้ง่ายแบบนี้ค่ะจะมีเสลดออกมาบ่อยเสลดแบบสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนองที่คอนะคะปอดมีปัญหาปอดติดเชื้อปอดชื้นในส่วนผิวหนังนะคะคนภูมิตกหรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยเวลาโดนอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะกินอาหารผิดสำแดงหรือว่ากินอาหารแสลงปุ๊บเนี่ยผื่นจะขึ้นเลยนะคะบางคนกินกุ้งอ่าผดผื่นขึ้นเลยบางคนกินของหมักดองกินปลาร้าเยอะผื่นก็จะขึ้นนะคะกินเหล้าแอลกอฮอล์ก็ตัวก็จะแดงเรียกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายมันต่ำเพราะว่าร่างกายสร้างสารที่ขจัดเชื้อโรคได้ไม่เต็มที่นะคะทำงานไม่ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เวลาเรานอนน้อยหรือว่าพักผ่อนน้อยเนี่ยอ่าผื่นก็จะขึ้นได้ง่ายแล้วเขาเรียกว่าภูมิตกนะคะภูมิคุ้มกันต่ำเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดอาการภูมิตกเราควรจะทำยังไงกลับไปย้อนดูนะคะตัวเองดูพฤติกรรมตัวเองพฤติกรรมก่อโรคเนี่ยนะคะมันเกิดมาจากอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถกินยาได้อย่างเดียวนะคะคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำกินยายิ่งภูมิคุ้มกันต่ำนะคะพฤติกรรมการก่อโรคที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องภูมิตกเนี่ยคืออะไรข้อที่หนึ่งในเรื่องของอาหารนะคะเราต้องปรับอาหารก่อนนะคะอาหารประเภทไหนที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำอาหารตัวไหนที่แสลงต่อเลือดเราอาหารตัวไหนที่ทำให้เราเกิดผื่นภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะไปดูว่าเราแพ้ตัวไหนบางคนแพ้นมวัวท้องก็จะอืดผิวจะขึ้นบางคนกินน้ำตาลเยอะไม่ได้ก็ต้องลดอย่างเงี้ยค่ะบางคนกินปลาร้าไม่ได้นะคะผื่นก็จะขึ้นนะคะผิวหมองอย่างตัวย้อยเองอ่ะเวลากินของเผ็ดๆนะคะส่วนตัวอาจจะแพ้พริกเนาะเวลากินเผ็ดปุ๊บเอาผื่นขึ้นหน้าเป็นสิวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องลดการกินเผ็ดลงร่างกายแต่ละคนแพ้ไม่เหมือนกันกลับไปดูอาหารตัวไหนที่เป็นอาหารแสลงบางคนกินช็อกโกแลตแล้วสิวขึ้นเนี่ยแสดงว่าน้ำตาลมีผลต่อระบบร่างกายทำให้เลือดเป็นกรดเนี่ยค่ะก็ต้องไปดูว่าตัวเองมีปัญหากับอาหารประเภทไหนก็ปรับอาหารหรือลดการกินของพวกนั้นลงข้อที่สองให้ไปดูในเรื่องของการออกกำลังออกกำลังกายเนี่ยข้อดีมีข้อเสียมีการออกกำลังกายที่ดีคือออกกำลังกายแบบพอดีพอเหมาะไม่หักโหมจนเกินไปนะคะบางคนเนี่ยออกกำลังกายทุกวันหรืออาทิตย์หนึ่งห้าวันหกวันเนี่ยเขาเรียกว่าการออกกำลังกายที่หักโหมหรือว่าเยอะเกินไปมันทำให้ธาตุไฟเราขึ้นตัวเราจะร้อนผิวเราจะแห้งเหมือนร่างกายของเราอะนะคะต้องการการพักผ่อน ต้องการการฟื้นฟูร่างกาย แต่เราไปออกกำลังกายแบบหักโหมทุกวัน มันก็จะทำให้เราปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ร่างกายเราเสื่อมเราโทรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่พอเหมาะพอดี ไม่ให้เหนื่อยเกินไป ไม่ให้ร่างกายร้อนเกินไปเนี่ยต้องไปปรับในส่วนนี้ด้วยนะคะ บางคนออกกำลังกายเยอะเกินไปเนี่ยร้อนวูบวาบนะคะ นอนไม่หลับละ บางคนประจำเดือนหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าร้อนเกินไป อย่างตัวยุ้ยเองเนี่ยเราก็จะปรับการออกกำลังกายประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เว้นวันหรือ สองถึงสาม วันครั้ง สักวัน สิบห้าถึงสามสิบ นาที การออกกำลังกายข้อดีของเขาคือทำให้ระบบเลือดหมุนเวียนได้ดีนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ อะไรที่มันติดขัดอยู่ มันจะทำให้ร่างกายเรามีความยืดหยุ่นไม่ปวดตึง ในส่วนข้อที่สาม เราต้องไปดูเรื่องการพักผ่อน การพักผ่อนการนอนหลับ เราพักผ่อนนอนหลับดีไหม เราอดหลับอดนอนไหม ข้อตัวนี้ค่ะ เป็นตัวหลักเหมือนกันที่ทำให้ภูมิร่างกายเราต่ำนะคะ ภูมิตก ใครพักผ่อนน้อยนะคะ ภูมิแพ้ก็จะขึ้น ภูมิแพ้ผิวหนังออกตามตัวแดงตามตัวอย่างเงี้ยค่ะ อดหลับอดนอน ร่างกายไม่ได้ฟื้นฟูนะคะ ร่างกายไม่ได้พักฟื้น ก็ไปดูจุดนี้ด้วย ข้อที่สี่ที่เราควรจะไปเช็คนะคะ เรื่องของอารมณ์และจิตใจ อารมณ์และจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ได้ยินคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวไหม ร่างกายจะแข็งแรงแค่ไหน กินอาหารดีแค่ไหน แต่ถ้าจิตใจคนนั้นมีปัญหาเครียดนะคะ กังวล วิตกจริต ย้ำคิดย้ำทำ อาฆาตพยาบาท ริษยาไม่ปล่อยวาง เขาเรียกว่าลักษณะของไฟสุมทรวง ภาษาแพทย์แผนไทยเรียกว่าไฟที่หัวใจเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ จะทำให้ร้อนอกนะคะ ร้อนอกแล้วก็แตกไปตามตัวทำให้หัวเราร้อน เราจะปวดหัวเราจะเครียดแบบนี้ค่ะ เรียกว่าไฟปริไทยหักคีนะคะ เป็นไฟที่ตัวหลักที่ทำให้เกิดโรค ไม่รู้จักปล่อยวาง ไม่รู้จักสงบนิ่ง เป็นซึมเศร้า เป็นแพนิคอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องปรับเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะคะ บางคนแก้ไม่ได้นะคะ ถ้าแก้จุดนี้ได้ทุกอย่างมันจะดี การงานบางคนน่ะเครียดเพราะว่าซึมเศร้า เพราะว่าวิตกจริต เพราะว่าเครียดอะไรพวกนี้ค่ะ ไฟตัวนี้ค่ะทำให้คนคนมีปัญหาซึมเศร้าคิดสั้นได้นะคะ ต้องปรับตรงนี้ ในข้อที่ห้านะคะ ไปเช็คตัวเองว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับร่างกายไหม ถ้าอยู่ที่ร้อนเกินไป เขาเรียกว่าร่างกายไม่สมดุล ก็จะเกิดอาการปวดหัว ความร้อนในร่างกายสูง ถ้าอยู่ในที่เย็นเกินไปนะคะ อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะคะ อยู่ที่ชื้น อยู่ที่น้ำ เขาเรียกว่าภูมิอากาศก่อโรค หรืออยู่ที่ฝุ่นควันหมอก พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะคะ ฝุ่นละอองเยอะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้ก่อโรคหรือว่าภูมิตก เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันร่างกายมันจะมีปัญหา พยายามอยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์ ปลอดฝุ่น ปลอดเชื้อโรคต่างๆ ปลอดเคมี บางคนเนี่ยอยู่ที่เสี่ยงต่อการป่วยเนี่ย อย่างเช่นคนทำผมเนี่ยค่ะ อยู่สารเคมีตลอดเวลาเนี่ย ก็จะเสี่ยงนะคะ เกี่ยวกับพวกเม็ดเลือดนะคะ เม็ดเลือดมีปัญหาสารเคมีเข้าร่างกายเยอะ หรือทำงานอยู่โรงพยาบาล อยู่ในแบบห้องผ่าตัดหรือแลบอะไรที่เชื้อโรคเยอะๆ คนป่วยไวรัสอะไรพวกนี้เยอะนะคะ ก็จะเสี่ยงภูมิตกอาจจะป่วยบ่อยได้ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่แมสไปนะคะ ก็จะป้องกันได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกเนี่ย เราต้องกลับไปดูต้นตอสาเหตุของการเกิดโรคเนี่ยมันมาจากอะไรนะคะ ทางสายแผนไทยเขาบอกว่าตัวก่อโรคนะคะ มันมีหลายปัจจัย ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งมีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้โรคตัวนั้นนะกำเริบขึ้น บางคนกินอาหารอย่างดี แต่จิตใจไม่ดีเนี่ยก็จะป่วย บางคนจิตใจดีมากเลย แต่ไม่เข้าใจ สุขลักษณะโภชนาการหรือว่าไม่เข้าใจธาตุร้อนธาตุเย็นก็กินอาหารเป็นพิษหรืออาหารแสลงเนี่ยมันก็จะป่วยได้นะคะบางคนไม่ได้ทำอะไรเลยดูแลตัวเองอย่างดีออกกำลังกายกินอาหารพักผ่อนให้เพียงพอแต่อยู่ในหมวดของโรคเยอะนะคะเป็นหมอเป็นอะไรเงี้ยอยู่ในเชื้อไวรัสเยอะฝุ่นละอองอากาศไม่ค่อยดีเนี่ยค่ะอยู่เชียงใหม่ฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยค่ะในยุ้ยเนี่ย <laughs> ก็จะโดนในช่วงที่แบบหมอกควันเยอะหน่อยนะคะแต่ปีนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะมันเป็นปัจจัยอย่างอื่นเนาะเพราะฉะนั้นเวลาคนภูมิตกภูมิคุ้มกันไม่ดีปัจจัยหลายๆอย่างเราก็ต้องมองจุดนั้นก่อนว่าเราควรจะแก้จุดไหนนะคะค่อยๆไล่ทีละจุดทีละจุดในส่วนของเลือดเลือดที่มีปัญหาเลือดเป็นกรดเลือดเป็นพิษเนี่ยนะคะมันแสดงว่าภายในตัวมันมีปัญหาเลือดไม่ดีภูมิคุ้มกันมันก็จะตกเพราะฉะนั้นตัวที่เอ่อเป็นตัวหลักสำคัญก็คือตัวนี้นะคะในการถ่ายพิษฟอกเลือดให้สะอาดนะคะยุ้ยใช้มาตลอดนะคะ การที่ยุ้ยทำภู่หลานตัวเนี้ยนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยมันมีปัญหาจิตใจของตัวเองไม่มีปัญหาค่ะแต่เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนที่ว่าเรียนอยู่เนี่ยไม่เข้าใจไม่ได้อยู่ในสายแพทย์แผนไทยยุ้ยเป็นโรคเยอะนะคะเป็นไมเกรนปวดหัวตลอดอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งเป็นไมเกรนปวดประจำเดือนนะคะเป็นภูมิแพ้ไซนัสนะคะแล้วก็กินอาหารเสริมเยอะเนาะช่วงนั้นขายอาหารเสริมเมื่อก่อนนะคะขายผิวขาวขายลดน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็จะกินแสดงว่าร่างกายเราไม่ได้เกี่ยวกับจิตใจจิตใจเราดีทุกอย่างแต่สารพิษหรือของเสียสะสมในเลือดเยอะทำให้เลือดเป็นกรดเลือดเป็นพิษธาตุไม่สมดุล พอมาเรียนสายแผนไทยแล้วโอเคเราต้องทำสมุนไพรตัวหนึ่งในการถ่ายเลือดพิษเพื่อปรับระบบร่างกายเมื่อก่อนยุ้ยสิวเต็มหน้าเลยนะคะผดผื่นเต็มหน้าเลยนะผิวไม่ดีมันออกทางตัวผิวไม่ดีผิวออกผดผื่นน่ะคือร่างกายเลือดเป็นกรดตัวจะร้อนมันจะดันออกทางผิวหนังเป็นสิวก็เยอะเป็นผดเป็นผื่นตัวแห้งนะติดกระดูกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยธาตุไฟสูง อ่าเลือดเป็นกรดสูงเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือดเป็นกรดสูงโอเคยุ้ยมีตัวตำรับตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวล้างพิษของภู่หลานนะคะเป็นสูตรที่ถ่ายพิษเลือดทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้าและปรับสมดุลร่างกายโอเคกินตัวเนี้ยกินมาตลอดถ่ายพิษทีละนิดทีละนิดทีละนิดยิ่งระยะเวลานานขึ้นนานขึ้นเรากินต่อเนื่องสม่ำเสมอกินบ้างหยุดบ้างไม่จำเป็นต้องกินตลอดตอนนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะกินดีขึ้นแล้วก็กินอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะเพื่อปรับเลือดให้มันไม่ไม่มีของเสียอยู่ในเลือดนะคะเป็นการกระทุ้งพิษแล้วก็ปรับอาหารด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันแข็งแรงโดนอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นไรนอกจากเราอดหลับอดนอนแล้วภูมิคุ้มกันเราตกทำงานเยอะเนี่ยนอนดึกเนี่ยก็มีบ้างแต่พอเรารู้ตัวว่าเออตัวเองเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะเราก็จะดึงตัวเองนะคะบอกว่าหลับเยอะๆหน่อยทุกวันนี้นะคะยุ้ยเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีโอกาสหลับจะหลับจะพยายามหลับตลอดเราไม่ได้ทำงานประจำยุ้ยจะทำงานแบบว่าช่วงเช้าเยอะนะคะทำเต็มที่เลยตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงเนี่ยยุ้ยทำเต็มที่เลยนะคะดูนั่นดูนี่พอตอนตอนบ่ายเรากินอาหารเยอะกินข้าวเยอะมันก็จะอิ่มแล้วก็จะชอบหลับ หลับหลังกินข้าวสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะตอนบ่ายพักผ่อนแล้วดูแลลูกตอนเย็นก็ไปรับลูกกลางคืนแล้วก็ดูนั่นดูนี่ดูข่าวสารหรืออัปเดตหรือทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะก็จะวนแบบเนี้ยตั้งแต่มีลูกนะคะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่ถามว่าหาโอกาสออกไหมก็ต้องหาไม่งั้นน่ะร่างกายมันจะไม่สูบฉีดนะคะก็จะใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณตอน <laughs> สองทุ่มนะคะทุ่มสองทุ่มเนี่ยอ่าสิบห้านาทีสามสิบนาทีออกแบบเบาๆถ้าเราไม่ออกเลยเนี่ยคนส่วนน้อยนะคะที่จะหุ่นดีแบบไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คุณเห็นหน้าตาของยุ้ยดีขึ้นคุณเห็นหุ่นยุ้ยดีขึ้นแต่ยุ้ยไม่เคยโชว์ว่าวันวันหนึ่งอ่ะเราทำอะไรนะคะหน้าเนี่ยจะบอกให้นะยุ้ยไม่ชอบทำศัลยกรรมยุ้ยไม่ชอบทำแบบเคมียุ้ยไม่ชอบฉีดไม่อะไรเพราะว่าเคยเคยร้อยไหมครั้งหนึ่งโคตรเจ็บเลยเคยทำเทอร์มาดมั้งโคตรเจ็บเลยจะไม่ทำอีกเลยทำครั้งเดียวแล้วแบบเข็ดเลยอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้วิธีแบบธรรมชาติอาทิตย์หนึ่งยุ้ยจะกัวซาอาทิตย์ละสองครั้งไม่ได้ทำทุกวันถ้าทำทุกวันหน้ามันจะผอมเกินไป ผดมันจะขึ้นสิวจะขึ้นเราจะทำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งคนที่ดูดีไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะแต่เราไม่ไม่ใช้สารเคมีเฉยๆอาทิตย์หนึ่งเราจะแพลนว่าทำอะไรบ้างนะคะขัดหน้านวดหน้าใช้ Deep Cleansing นะคะตัว Deep ตัวเนี้ยนะยุ้ยจะใช้การนวดหน้าขัดหน้าด้วย Deep Cleansing ตัวเนี้ยค่ะอ่าตัว Deep เนี่ยนะอาทิตย์ละสองครั้งไม่ได้ใช้ทุกวันมันดึงของเสียใต้ผิวขี้ไคลพวกสิวเซียนอ่าน้ำมันคราบอะไรพวกเนี้ยค่ะใช้อาทิตย์ละสองครั้งแล้วใช้กับการนวดอ่ากัวซาอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง แล้วใช้สมุนไพรทั้งหมดเลยพวกเจลล้างหน้าเราก็ใช้ของตัวเองเพราะว่ามันมันเป็นตัวอ่อนโยนเนาะไม่ทำให้ผิวแพ้หรือว่าเป็นผดผื่นได้ง่ายนะคะก็พยายามหาอะไรที่มันทำให้หน้าเราใสอ่ะแชมพูเราก็ใช้ของภู่หลานของตัวเองนะคะใช้แชมพูทั่วไปก็ได้รอบหนึ่งนะครั้งแรกก็ใช้แชมพูทั่วไปครั้งที่สองใช้แชมพูภู่หลานล้างอีกทีหนึ่งนะคะถ้าสมมุติใช้ภู่หลานเลยสองรอบเนี่ยมันก็จะเปลืองบางคนนะเขาจะใช้แชมพูเด็กรอบหนึ่งหรือว่าแชมพูที่ตัวเองมีอยู่รอบหนึ่งแล้วใช้ภู่หลานรอบที่สองเพื่อล้างพิษหรือว่าล้างของเสียที่มันหมักหมมอยู่บริเวณหนังศีรษะลดความมันเนี่ยค่ะเพื่อหาสรรหาวิธีที่แบบดูแลตัวเองอ่ะภายในเราใช้ภู่หลานดูแลเลือดทั้งหมดเลยนะคะระบบร่างกายให้มันดีดีจากภายในเพราะภายนอกยุ้ยใช้สกินแคร์ของตัวเองนะทำสบู่ก็ทำตัว Deep ดึงของเสียก็ทำนะคะใช้อาทิตย์ละสองครั้งตัวเจลล้างหน้าเนี่ยใช้ตลอดใช้ทุกวันนะคะกว่าหน้ามันจะดีเนี่ยโอ้โห กว่าจะหาสินค้าหรือว่าจะผลิตออกมาเนี่ยมันใช้เวลานิดนึงถามว่าหุ่นเนี่ยถ้าคนไม่ทำอะไรเลยอ่ะไม่มีทางนะคะหุ่นมันก็จะตรงแบบนี้นะคะยุ้ยพยายามออกกำลังกายอยู่ก็เวทอยู่แต่แค่ไม่ได้โชว์ให้คนเห็นว่าฉันออกกำลังกายฉันนู่นฉันนี่ผิวเนี่ยนะก็ต้องใช้นะคะใช้สบู่ของตัวเองของภู่หลานเนี่ยแหละเนี่ยใช้สบู่ของตัวเองเนี่ยแหละนะคะมันเป็นสมุนไพรเนี่ยก็ขัดผิวมันเน้นผัดเซลล์ผิวแล้วก็เอามาขัดขี้ไคลของเราทุกวันทุกวันนะคะถ้าบางคนคิดว่าใช้สบู่แล้วมันแห้งไปยุ้ยก็เอาแชมพูของภู่หลานหยดลงไปแล้วก็อาบผิวทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสมุนไพรข้อดีของเขาคือมันไม่แสบผิวแล้วก็มันผัดเซลล์ผิวทุกวันทุกวันผิวของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ขาวคนที่ต้องการผิวขาวคุณต้องไปใส่กันแดดคุณไปต้องไปใส่ครีมเพิ่มนะคะของยุ้ยไม่ได้มีขายคุณก็ใช้ของคุณนั่นแหละแต่การผัดเซลล์ผิวผัดขี้ไคลเนี่ยใช้แชมพูใช้สบู่อาบอย่างเงี้ยค่ะมันจะออกหลุดออกหมดเลยถ้าเห็นพัฒนาการของตัวเองเนี่ยกลับไปอยู่ คลิปเก่าๆนี่อย่างตลกอะแบบผิวผิวยังไม่ค่อยดีผิวยังมองๆค้ำๆอยู่มันก็ต้องพัฒนานะคะร่างกายก็ต้องออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้งนะคะเวทบ้างคลอดลูกได้หกเดือนเนี่ยค่ะพุงกับก้นน่ะไม่ยุบเลยนะคะก็พยายามอยู่นะคะเล่นเล่นตรงให้ก้นยุบเล่นให้พุงยุบนะคะโชว์ทั้งตัวยังไม่ได้ยังมีพุงอยู่ด้านบนไม่มีปัญหาละนะคะพอดีละนะคะปรับหลายๆอย่างนะคะก็ไปหาแต่งหน้าบ้างคือเมื่อก่อนออกคลิปไม่แต่งหน้าเลยนะคะดูจืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องดูแลตัวเองหรือว่าพัฒนาหัดแต่งตัวบ้างซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้สนใจใครเลยแบบใส่เสื้อยืดไลฟ์สดก็มีใส่เสื้อ <laughs> ทำงานไลฟ์สดเลยแบบหัวมาฟูๆก็มีอย่างเงี้ยค่ะที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองเห็นอะไรในหัวเราเราอยากเป็นแบบไหนก็พยายามเปลี่ยนบุคลิกหรือทำอะไรที่มันดีขึ้นอะไรที่มันทำแล้วมันดีขึ้นหรือมั่นใจก็ทำไปเลยแต่ยุ้ยไม่ชอบแบบศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่นะคะมันก็แล้วแต่รสนิยมบุคคลรู้สึกว่าทำแล้วมันมันไม่ยั่งยืนเฉยๆนะคะแต่ถ้าบางคนชอบแล้วทำแล้วรู้สึกมั่นใจทำแล้วดีแล้วสวยขึ้นโอเคคุณทำไปเลยนะคะไม่ไม่ว่ากันแต่ยุ้ยชอบแค่ว่าทำอะไรที่มันมันไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่เจ็บตัวนะเคยทำมาแล้วแล้วมันไม่ไหวเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการสวยแบบธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะก็พยายามเอาค่ะพี่ไม่มีใครสวยด้วยการอยู่เฉยๆไม่มีใครดูดีด้วยการสวดมนต์ไหว้พระแล้วจะดูดีนะคะมันก็ต้องดูแลภายนอกนะคะหาผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวมีเคล็ดลับต่างๆในการดูแลตัวเองอ่ะแชร์อยู่ในกลุ่มนะคะให้พี่ไปศึกษาตรงนี้นะคะกลุ่มนี้ค่ะพิมพ์ชื่อเฟซนะคะชื่อว่าคลิปวิดีโอภู่หลานนะคะกลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานเนี่ยยุ้ยจะลงคลิปต่างๆตรงนั้นความรู้ต่างๆอยู่ตรงนั้นทั้งหมดนะคะใครอยากจะกินภู่หลานศึกษาตรงนั้นให้ละเอียดก่อนนะคะก่อนกินเนาะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจสินค้าเนี่ยยุ้ยทำมาเพื่ออะไรแล้วก็อยากให้มันเห็นผลโอเคถ้ามีปัญหาสุขภาพนะคะปรึกษาได้นะคะหลังไมค์ได้เลย